นาทีลงทุน สนับสนุนโดย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เราพัฒนาตลาดทุนเพื่อทุกคน
เอ็กโกกรุ๊ป เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต บริษัท โกลบอล กรีน เคมิคอล จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนักลงทุนทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ Investment Minute นาทีลงทุนครับ วันนี้เจอกันจันทร์ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ผมตู่สุทธิวัฒน์พร้อมด้วยคุณนุ้ยสุตาครับ
กลับมาติดตามประเมินทิศทางการลงทุนตลาดหุ้นบ้านเราวันนี้หลังจากเมื่อวันศุกร์เนี่ยปิดแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาได้นะวันนี้หลายปัจจัยที่เขามองกันอย่างภายนอกเนี่ยก็มองว่าเศรษฐกิจจีนก็มีการอัดฉีดเม็ดเงินเพิ่มขึ้นด้วยนะ
ครับ ใช่นะครับ เพราะว่าสัปดาห์นี้ต้องรอจับตานะ เดี๋ยวจีนจะมีการประกาศเรื่องของดอกเบี้ยเงินกู้ลูกค้าชั้นดี
อืม
แอล พี อาร์ นะฮะ น่าจะมีผลต่อภาพกลยุทธ์ตลาดลงทุนโดยเฉพาะในเอเชียเช้าวันนี้ด้วยเนี่ยนะครับ รวมทั้งกรณีของแบงก์ชาติญี่ปุ่นที่จะประชุมกันด้วยนะครับ
ค่ะ
วันนี้เช่นเคยครับ ชวนคุณผู้ชม Facebook Live เข้ามาคุยกันกับนาทีลงทุนครับเราแชร์ผ่านเซ็ตโซเชียลมีเดีย ถ้าใครอยากติดตามบทวิเคราะห์บริษัทจดทะเบียนต่างๆ ติดตามได้ผ่านทาง เซ็ตเทรด ดอท คอม รวมทั้ง Settrade Club พอเห็น Fund Flow สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย นักลงทุนต่างชาติซื้อสุทธิมา สอง วันติดแบบนี้ Fund Flow จะไหลกลับเข้ามาแบบเห็นได้ชัดหรือเปล่านะเดี๋ยววันนี้ชวนคุยกับนักวิเคราะห์กันด้วยนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะก็แน่นอนนะคะ ถ้าจะดูในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนก็ติดตามภารกิจของนายกรัฐมนตรีนะคะ กับการประชุมค่ะ ในการประชุมสุดยอดอาเซียนญี่ปุ่นนะคะ ครบรอบ ห้าสิบ ปี ซึ่งทางนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะคะ ก็ได้เปิดเผยถึงความสำเร็จในการเข้าร่วมประชุมครั้งนี้ค่ะ โดยบอกว่าญี่ปุ่นถือเป็นประเทศที่เข้ามาลงทุนมากที่สุดในอาเซียน ดังนั้นใช้โอกาสนี้นะคะ ในการหารือเรื่องความสัมพันธ์อาเซียนญี่ปุ่น การลงทุนการท่องเที่ยวพลังงานสะอาดหุ้นส่วนแบบใจถึงใจ แล้วก็การอำนวยความสะดวกด้านการท่องเที่ยว รวมถึงการพัฒนาความร่วมมือด้านซอฟต์พาวเวอร์ด้วยค่ะ เน้นความร่วมมือกับญี่ปุ่นในด้านซอฟต์พาวเวอร์ผ่านโครงการ โอ ท็อป ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก โอ วอ พี เนี่ยนะคะ โอ วี โอ พี One Village One Product ของญี่ปุ่นด้วยนะคะ ก็ถือว่าเขาเป็นต้นแบบทำให้เรามาทำเป็นพัฒนาเป็น โอ ท็อป ในบ้านเราค่ะโดยการหารือทวิภาคีกับนายคิชิดะฟูมิโอะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น ระหว่างการประชุมสุดยอดอาเซียนญี่ปุ่นสมัยพิเศษ เพื่อฉลองวาระครบรอบ ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์อาเซียนญี่ปุ่น ด้านการลงทุนนะคะ หลังจากพบปะกับนักธุรกิจรายใหญ่ด้านยานยนต์ เจ็ด บริษัทของญี่ปุ่น นับว่านายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นพอใจอย่างมาก และพร้อมผลักดันการเปลี่ยนผ่านอุตสาหกรรมยานยนต์ จากยานยนต์สันดาปเป็น อี วี ค่ะ เมื่อรัฐบาลไทยช่วยดูแลนักธุรกิจญี่ปุ่น โดยในปีหน้าประเทศญี่ปุ่นในฐานะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุม องค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนาหรือว่า โอ อี ซี ดี ได้เชิญประเทศไทยร่วมเป็นประเทศสังเกตการณ์ด้วยนะคะ โดยไทยเราพร้อมสมัครเป็นประเทศสมาชิกมหาอำนาจ สามสิบ ประเทศ หลังจากเรายังไม่ได้เป็นสมาชิก โอ อี ซี ดี เพื่อยกระดับเศรษฐกิจไทย ในความร่วมมือเศรษฐกิจดิจิทัล ไทยหวังว่าจะมีนักลงทุนและแรงงานทักษะสูงด้านดิจิทัลจากญี่ปุ่นเข้ามาลงทุนเพิ่มค่ะ โดยเฉพาะในสาขา Data Center ขนาดใหญ่ และบริการคลาวด์คุณภาพสูง ซึ่งในการประชุมครั้งนี้นายกของเราได้หารือกับนายกรัฐมนตรีเวียดนามด้วยนะคะ เพื่อรื้อฟื้นความร่วมมือในการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจร ช่วงเดือนพฤษภาคมปีหน้า เพราะว่าทั้งสองประเทศเป็นผู้ค้าข้าวรายใหญ่ที่สุดของโลก หารือกันทำให้เกิดประโยชน์กับเกษตรกรข้าวของทั้งสองประเทศ นอกจากนี้ไทยยังหารือความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวระหว่างไทยเวียดนามกัมพูชาลาวค่ะ พร้อมจัดเป็นคณะกรรมการร่วมเพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวในภูมิภาค โดยใช้จุดเด่นด้านความเชื่อมโยงของไทยให้เกิดประโยชน์ร่วมกัน ขณะที่อินโดนีเซียนะคะ มีข่าวดีว่ายืนยันการรับซื้อข้าวจากไทย หนึ่ง ล้านตันภายในปีนี้ และพร้อมซื้อเพิ่ม สอง ล้านตันในปีหน้า โดยนายกมอบหมายให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไปสานต่อเรื่องนี้ให้สำเร็จ โดยนักธุรกิจอินโดนีเซียก็ต้องการร่วมลงทุนในโครงการ Land Bridge ของไทยด้วยนะคะ ถือว่ามีความคืบหน้าในหลายส่วนจากการประชุมครั้งนี้ค่ะ กลับมาดูในสถานการณ์ในประเทศกันหน่อยนะคะ ทางรองอธิบดีกรมการค้าภายในร้อยตรีจักรายอดมณีนำคณะไปตรวจห้างใหญ่ค่ะ เช็ครายละเอียดของกระเช้าของขวัญ ช่วงนี้ใกล้เทศกาลแล้วนะคะ ก็ป้องกันผู้ประกอบการฉวยโอกาสนำสินค้าใกล้หมดอายุมาใส่ในกระเช้า เป็นการเอาเปรียบผู้บริโภค และเตือนด้วยค่ะว่าทุกห้างต้องปฏิบัติตามระเบียบที่กำหนดไว้ เพราะหากตรวจพบสินค้าไม่ได้มาตรฐาน คุณจะถูกดำเนินคดีทางกฎหมายทันทีค่ะ ช่วงนี้ย้อนไปดูความเคลื่อนไหวตลาดหุ้นรอบโลกกันหน่อยนะคะ ใน Market Update ค่ะ
Market Update นะครับเช็คฝั่งตลาดหุ้นสหรัฐกันเลยนะครับในภาพของสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องบอกว่าถือว่าปรับตัวได้ดีเลยนะครับโดยเฉพาะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาดาวโจนส์ยังบวกได้ต่อนะครับบวกมา ห้าสิบหกจุดแปดหนึ่ง จุด เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับย่อลงไปเพียง ศูนย์จุดสามหก จุดด้วยกัน NASDAQ บวกขึ้นมา ห้าสิบสองจุดสามหก จุดนะครับภาพรวมในฝั่งของตลาดหุ้นสหรัฐเองปรับตัวได้ต่อขานรับจากการที่เฟดนะครับส่งสัญญาณว่าจะเริ่มปรับลดดอกเบี้ยในปีหน้าส่วนดัชนี พี เอ็ม ไอ ผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อรวมภาคการผลิตและภาคบริการเบื้องต้นของสหรัฐประกาศออกมาก็ปรับตัวขึ้นสู่ระดับ ห้าสิบเอ็ด ในเดือนธันวาคมสูงสุดในรอบ ห้า เดือนนะครับการที่อยู่เหนือระดับ ห้าสิบ ได้ก็เป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าธุรกิจโดยเฉพาะฝั่งของสหรัฐเองยังคงขยายตัวขึ้นได้ต่อครับ ส่วนฝั่งตลาดหุ้นยุโรปนะครับภาพรวมตลาดหุ้นยุโรปเองปรับตัวย่อลงมานะครับหลายตลาดแต่ยังมีตลาดบวกขึ้นมาได้นะครับฝั่งฟุตซี่ร้อยตลาดหุ้นลอนดอนครับย่อลงไป เจ็ดสิบสองจุดหกสอง จุดดัชเยอรมนีย่อลงไปเพียง ศูนย์จุดเจ็ดเก้า จุดนะครับแล้วก็ ซี เอ ซี สี่สิบ ฝรั่งเศสบวกมา ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์หก จุดภาพรวมยังเคลื่อนไหวในกรอบนะครับฝั่งของตลาดยุโรปเองขานรับจากการที่เฟดส่งสัญญาณเรื่องของการปรับขึ้นดอกเบี้ยในปีหน้าด้วยเช่นกันนะฮะแต่ว่าตลาดหุ้นลอนดอนที่ปรับตัวย่อลงมานะครับถูกกดดันจากกลุ่มพวกเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ยาเภสัชภัณฑ์แล้วก็เทคโนโลยีชีวภาพปรับตัวลงแต่ว่าในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ยังถือว่ายืนในแดนบวกได้หลังจากธนาคารกลางรายใหญ่ส่งสัญญาณในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ เช็คราคาน้ำมันกันบ้างดีกว่าครับฝั่งของ ดับเบิลยู ที ไอ ย่อลงไปนะครับสิบห้าเซนต์เมื่อวันศุกร์นะครับแต่ภาพรวมสัปดาห์ที่ผ่านมายังบวกได้ราวๆ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับส่วนเบรนท์ย่อลงมาเพียงแค่หกเซนต์เท่านั้นเองรอบสัปดาห์ที่ผ่านมายังบวกได้นะครับบวกขึ้นมา ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับภาพรวมอย่างตัวเลขเมื่อวันศุกร์น้ำมันที่ปรับย่อลงทั้ง ดับเบิลยู ที ไอ แล้วก็เบรนท์เนี่ยกังวลเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการที่องค์การคลองสุเอซของทางอียิปต์เนี่ยนะครับ ประกาศข้อมูลออกมาโดยจับตาสถานการณ์ตึงเครียดในทะเลแดงรวมถึงผลกระทบที่อาจจะมีต่อการสัญจรข้ามคลองสุเอซนะครับหลังจากที่กลุ่มกบฏฮูตีในเยเมนได้ทำการโจมตีเรือบรรทุกสินค้าในทะเลแดงอ้างเพื่อเป็นการกดดันให้อิสราเอลยุติการทำสงครามกับกลุ่มฮามาสนะครับก็ส่งผลให้บริษัทขนส่งรายใหญ่พากันระงับการเดินเรือไปยังภูมิภาคดังกล่าวมีเรือห้าสิบห้าลำตัดสินใจเลี่ยงไปใช้เส้นทางแหลมกู๊ดโฮปแทนนะฮะซึ่งเป็นเส้นทางในการเชื่อมยุโรปแล้วก็เอเชียแทนการใช้เส้นทางคลองสุเอซนั่นเองนะครับส่วนฝั่งดูไบก็บวกขึ้นมาได้เหรียญกว่าๆนะฮะทีนี้ไปเช็คราคาทองคำกันบ้างดีกว่าครับหลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาทองคำบวกได้แรงนะครับเมื่อวันศุกร์เป็นการย่อลงไปนะครับเก้าเหรียญกับอีกยี่สิบเซนต์สำหรับโคเม็กซ์นะครับส่วนภาพของบ้านเราเปิดมาเช้านี้ครับคุณผู้ชมบวกมาได้ห้าสิบบาทต่อบาททองคำนะครับทองคำแท้ขายออกที่บาทละ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาททองรูปพรรณ สามหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำทองภาพรวมตลาดโลกที่ปรับตัวย่อลงไปถูกกดดันจากเรื่องของดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นสกัดแรงซื้อทองนะครับพอดอลลาร์แข็งภาพของบาทอ่อนครับคุณผู้ชมเปิดตลาดมาเช้านี้สามสิบห้าบาทถ้วนเมื่อสัปดาห์ก่อนระดับปิดสัปดาห์ก่อนเนี่ยนะฮะยัง สามสิบสี่บาทแปดสิบสอง สตางค์นะครับก็ถือว่ามีการปรับตัวอ่อนค่าลงนะครับบาทต้องถือว่ายังคงผันผวนในฝั่งของอ่อนค่านะครับตามการแข่งค่าของเงินดอลลาร์แล้วก็ flow ธุรกรรมการเข้าซื้อทองคำในจังหวะย่อตัวครับ ทีนี้ดูหุ้นเอเชียเช้าวันนี้กันบ้างดีกว่าครับฝั่งของนิกเกอินะครับเปิดมาเช้านี้ในแดนลบนะครับและลงเยอะด้วย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับลง สาม ร้อยสี่สิบเก้าจุดแปดศูนย์ จุดนะครับปิดลบเพราะว่านักลงทุนกังวลแล้วก็รอความชัดเจนอยู่นะครับจากการที่ บี โอ เจ หรือว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นจะมีการจัดการประชุมเป็นเวลา สอง วันเริ่มในวันนี้นะฮะส่วนภาพรวมตลาดเอเชียนอกจากรอดูความชัดเจนของฝั่งตลาดญี่ปุ่นแล้วนะครับยังรอความชัดเจนของจีนด้วยเนี่ยนะครับเรื่องของการประกาศอัตราดอกเบี้ย แอล พี อาร์ หรือว่าดอกเบี้ยเงินกู้ลูกค้าชั้นดีนั่นเองนะครับภาพรวมมีเซี่ยงไฮ้ที่บวกได้นอกนั้นก็ปรับตัวลงนะฮะอันนี้คือภาพเอเชียเช้าวันนี้นะครับทีนี้ดูปัจจัยบวกปัจจัยลบวันนี้ที่เราให้น้ำหนักกันหน่อยครับฝั่งของปัจจัยบวกนะฮะดาวโจนส์ที่ยังคงบวกได้ต่อเนี่ยนะครับทำ New High วันที่ สาม ติดต่อกันขานรับที่เฟดส่งสัญญาณลดดอกเบี้ยปีหน้าทองคำที่ปรับลงแล้วก็นายกพอใจผลตอบรับที่ดีจากการประชุมเวทีประชุม ASEAN-Japan นะครับส่วนปัจจัยลบน้ำมันที่ลงครับน่าจะทำให้กลุ่มพลังงานปรับตัวย่อลงไปสำหรับวันนี้นะฮะในขณะเดียวกันเรื่องของสถานการณ์ความตึงเครียดในทะเลแดงหลังจากกลุ่มกบฏฮูตีโจมตีเรือสินค้าเป็นปัจจัยอีกปัจจัยที่อาจจะทำให้น้ำมันผันผวนได้นะครับรวมทั้งบอร์ดไตรภาคีนัดถก ยี่สิบ ธันวาคมเกี่ยวกับเรื่องของค่าจ้างขั้นต่ำก่อนเสนอครม.อีกครั้งนะครับ ย้อนดูตลาดหุ้นไทยเมื่อวันศุกร์กันหน่อยครับภาพตลาดหุ้นไทยสามารถบวกได้ต่อนะครับแล้วก็บวกได้พอสมควรบวกขึ้นมา สิบสอง จุดด้วยกันนะครับมูลค่าการซื้อขาย หกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าล้านนะครับดัชนีอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด จุดด้วยกันส่วนภาพรวมรายกลุ่มจะเห็นได้ว่าต่างชาติซื้อสุทธินะฮะนี่ฮะเป็นกองทุนที่ซื้อสุทธิแล้วก็ต่างชาติที่ซื้อสุทธินะครับฝั่งขายเยอะๆก็จะเป็นฝั่งของรายย่อยนะครับต่างชาติเข้ามาซื้อสุทธิต่อเนื่องจากเมื่อวันพฤหัสนะฮะขณะที่โปรแกรมเทรดนะครับเป็นการปรับย่อลงไป สองพันสามร้อย กว่าล้านนะครับขณะที่ดูรายตัวกันบ้างครับห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะครับนำมาด้วย ซี พี โอ ครับ ซี พี โอ บวกขึ้นมา หนึ่ง บาท บี ดี เอส ไม่เปลี่ยนแปลง เอ โอ ที บวกขึ้นมา หนึ่งบาทยี่สิบห้า สตางค์ปตท.ไม่เปลี่ยนแปลงรวมทั้งสผ.บวกขึ้นได้แรงนะครับ สามบาทห้าสิบ สตางค์นี่คือภาพตลาดเมื่อวันศุกร์ครับ
มาดูเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ โดยเฉพาะการใช้พลังงานหรือว่าใช้น้ำมันนะคะ ที่ล่าสุดค่ะทางอธิบดีกรมธุรกิจพลังงาน คุณนันทิกาทังสุพานิชค่ะ เปิดเผยว่าตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ปี หกเจ็ด ประเทศไทยจะประกาศใช้น้ำมันมาตรฐานยูโร ไฟว์ กำมะถันไม่เกิน สิบ พี พี เอ็ม ช่วยเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะคะ และจากมาตรฐานเครื่องยนต์ยูโร ไฟว์ ก็จะปรับลดชนิดดีเซลเหลือ สอง ชนิด คือ บี เจ็ด แล้วก็ทางเลือก บี ยี่สิบ เริ่ม หนึ่ง พฤษภาคม ปี หกเจ็ด ก็จะไม่ส่งผลให้ปริมาณการใช้ปาล์มน้ำมันลดลงค่ะ ในส่วนของทุกโรงกลั่นที่ลงทุนปรับปรุงคุณภาพไปแล้วรวม ห้าหมื่น ล้านบาท ตอนนี้สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานอยู่ระหว่างหารือเพื่อประกาศอัตราปรับปรุงคุณภาพน้ำมันต่อไปนะคะ ใกล้จะเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วค่ะ มีการประเมินถึงธุรกิจที่น่าจับตาด้วยนะคะ ทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ เปิดเผยว่าในปีหน้าปี หกเจ็ด จะมีธุรกิจ สี่ กลุ่ม เก้า ประเภทที่มาแรงโดดเด่นแบบข้ามปี และจะทำผลกำไรต่อเนื่อง คือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวค่ะ ธุรกิจการจัดประชุม ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับด้านสุขภาพ การรักษารูปร่างหน้าตานะคะ กลุ่มธุรกิจที่เกี่ยวข้องรูปแบบการใช้ชีวิตกลุ่มธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับบริการดิจิทัลและซอฟต์แวร์ เป็นกลุ่มธุรกิจที่ตอบโจทย์โลกปัจจุบันที่ขับเคลื่อนด้วยดิจิทัลแล้วก็นวัตกรรม ก็น่าจะเป็นแนวทางว่าใครอาจจะมองหาจังหวะที่จะเริ่มทำธุรกิจนะ ไปจับจังหวะไหนหรือแม้กระทั่งการลงทุนเองก็ตามด้วยนะคะ
ครับ ทีนี้ภาพรวมวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ คุยกันต่อกับทางคุณวิกิต ถิรวรรณรัตน์ครับผู้อำนวยการสายงานวิจัยลูกค้าบุคคลบล.บัวหลวงนะครับ สวัสดีครับคุณวิกิตครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับภาพตลาดทิศทางวันนี้ประเมินยังไงบ้างครับ หลังจาก Fund Flow เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาพฤหัสศุกร์ก็ยังถือว่าไหลกลับเข้ามาแบบนี้ ถ้าจับสัญญาณ Fund Flow ยังมีโอกาสไหลเข้ามาฝั่งเอเชียรวมถึงประเทศไทยต่อไหมครับ
เอ่อคิดว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ Fund Flow หรือว่าไอ้เม็ดเงินของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยควรจะต้องเบาลงนะครับ
ครับ
ก็ถ้าจะเข้ามาจริงก็คงไม่ได้เยอะแล้วก็มีนัยยะมาก
อืม
ค่ะ
นะครับ โดยเฉพาะในช่วงตั้งแต่นี้ไปจนถึงปลายปีนะครับ แต่ว่าต้นปีหน้าก็คิดว่าน่าจะมีลุ้นเข้ามาเพิ่มเติม นะครับ ซึ่งถ้าดูแล้วเนี่ยจากทิศทางในปีนี้เนี่ยนะครับ ผมว่าในเรื่องของตัว นโยบายทางการเงินของทางฝั่งญี่ปุ่นเองเนี่ยนะที่ซึ่งซึ่งเราเห็นแล้วนะครับว่าที่ดำเนินนโยบายผ่อนคลายมาโดยตลอดเนี่ยตอนนี้คนก็เริ่มวิตกกังวลกันนะครับ อย่างที่การประชุมธนาคารกลางของญี่ปุ่น นะที่จะเริ่มขึ้นเนี่ยนะครับในช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยก็เริ่มเป็นที่คาดหมายกันในวงกว้างแล้วนะครับว่าไอ้ตัวนโยบายทางการเงินที่ เข้มงวดเนี่ยน่าจะต้องมีการกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันคงมีผลแหละกับในเรื่องของสถานการณ์อัตราแลกเปลี่ยนณปัจจุบันนะครับ ถ้าเราดูแล้วเนี่ยค่าเงินเยนเองที่มันมีการอ่อนค่ามาเรื่อยๆตอนนี้ก็เริ่มกลับมาอยู่ในโซนที่เป็นการแข็งค่านะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าไอ้ตัวการทำพวก carry trade ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็พูดง่ายๆก็คือในลักษณะของการขาย short ค่าเงินในฝั่งของตัวเอเชียที่มันลิงก์ไปกันกับไอ้ตัวเศรษฐกิจญี่ปุ่นรอบนี้อาจจะมีการกลับมุมนะครับ แล้วก็บาทเนี่ยถ้าเกิดมันแข็งขึ้นมาด้วยเหมือนกัน
ครับ
ก็น่าจะเป็นตัวหนึ่งครับที่หนุนในเรื่องของตัวบรรยากาศในการลงทุน แล้วก็ ความมั่นใจว่านักลงทุนต่างชาติอาจจะกลับมาถ้าบาทเราอยู่ในระดับที่มีการทรงตัว แล้วก็แข็งค่าได้นะครับ
ฮะ
อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่จะต้องติดตามกันนะครับ แล้วก็มองในเรื่องของตัวเม็ดเงินจากนักลงทุนสถาบันในประเทศ ผมว่าก็น่าจะมีเม็ดเงินใหม่ที่เข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของการซื้อกองทุนรวมเพื่อไปประหยัดภาษีนะครับ หรือจะเป็นการซื้อลักษณะ
ค่ะ
ดี ซี เอ เฉลี่ยกองทุนรวมประเภทอื่นๆนะก็น่าจะมีเม็ดเงินใหม่ที่เข้ามาทำให้หนุนในเรื่องของตัวแรงซื้อในฝั่งของหุ้นไทยได้นะครับ ในช่วงส่งปลายปี
ครับ
ก็เลยคาดว่ากรอบในการขยับขึ้นของหุ้นไทยในรอบนี้เนี่ยก็น่าจะไม่ต่ำกว่าตรงบริเวณ หนึ่งพัน สามร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบนะฮะแล้วก็มีการขึ้นทะลุ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้นะครับสำหรับรอบนี้อันนี้ก็เป็นโมเมนตัมนะฮะโดยรวมๆของตลาดหุ้นไทยแล้วก็ SET Index ครับ
ค่ะ คนก็เริ่มมองแบบมีความหวังมากขึ้นไปถึงปีหน้าแล้ว ดังนั้นช่วงโค้งสุดท้าย สอง สัปดาห์สุดท้ายก่อนสิ้นปีค่ะ มีกลยุทธ์ยังไงแนะนำรวมถึงหุ้นแนะนำสำหรับวันนี้ด้วยค่ะ
ก็เน้นไปที่หุ้นที่มันมีเขาเรียกว่าการ rotation นะครับหรือว่าหมุนเข้ามาเล่นแล้วก็มีในเรื่องของตัวปัจจัยหนุนเป็นรายตัวอย่างยกตัวอย่างเช่นอ่ะคาราบาวอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็อาจจะได้ในเรื่องของตัวอานิสงส์บรรจุภัณฑ์พวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่น่าจะเพิ่มขึ้นก็อย่างที่เราเห็นกันนะการปิดผับตีสี่หรือจะเป็นโอกาสในการที่จะเป็นการลดในตัวของภาษีเครื่องพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรก็แล้วแต่นะครับก็น่าจะเป็น
อืม ค่ะ
catalyst ที่เร่งในเรื่องของตัวแนวโน้มผลการดำเนินงานของตัวอย่างคาราบาวเนี่ยในอนาคตได้แบบนี้เป็นต้นแต่ส่วนใครที่อยากจะกินกำไรสั้นๆแต่ผมว่าอาจจะเล่นได้ค่อนข้างยากเช่น
ค่ะ
มีข่าวในเรื่องของการจะปิดหรือไม่รู้จะปิดหรือไม่ปิดแต่ว่ามีบางสายเรือเริ่มหยุดเดินเรือนะครับในตัวของคลองสุเอซและแบบนี้เป็นต้นนะครับทะเลแดงจากไอตัวของความไม่สงบจากสงครามอะไรต่างๆซึ่งอาจจะทำให้พวกกลุ่มเรือตู้นะเรือเทกองกินกำไรกันในช่วงสั้นๆนะครับแต่ผมว่าแนะนำไปอย่างตัวที่มันมีเขาเรียกว่าปัจจัยหนุนเห็นทิศทางของกำไรอย่างชัดเจนอย่างตัวของคาราบาวพวกนี้ดีกว่านะครับ
อืม
ครับ
ส่วนที่เล่นตามข่าว pop up มาสั้นๆนะผมว่าก็เหมาะสำหรับแค่การเก็งกำไรในช่วง สั้นๆเท่านั้นเองนะฮะ
ค่ะ
อ่านะฮะก็แนะนำเป็นตัวคาราบาวนะฮะสำหรับวันนี้ครับ
ครับใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณครับคุณวิกิตครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณวิกิต ถิรวรรณรัตน์ครับ ผู้อำนวยการสายงานวิจัยลูกค้าบุคคลบล.บัวหลวงนะฮะแนะนำวันนี้ก็เป็นตัวคาราบาวนั่นเองครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ มากันที่ตลาดหลักทรัพย์ Life Exchange นะคะ โดยคุณประพันธ์เจริญประวัติ ผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ Life Exchange ค่ะ บอกว่า เอ็ม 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 Capital นะคะ เตรียมเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ Life Exchange ในวันนี้ค่ะ สิบแปด ธันวาคม ด้วยมูลค่าหลักทรัพย์ณราคา ไอ พี โอ หนึ่งพันสาม ล้านบาท โดยใช้ชื่อย่อในการซื้อขายหลักทรัพย์ว่า เอ็ม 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 สองสาม นะคะ สำหรับบริษัทคือให้บริการเป็นที่ปรึกษาด้านการบริหารงานขาย การตลาด และการบริหารจัดการอสังหาริมทรัพย์ ให้แก่ผู้ประกอบการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อการอยู่อาศัยทุกประเภท รวมถึงการซื้ออสังหาริมทรัพย์มือสองมาปรับปรุงพัฒนาเพื่อจำหน่าย เช่น โครงการบ้านเดี่ยว โครงการบ้านทาวน์โฮม และคอนโดมิเนียมค่ะ โดยได้เสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนครั้งแรกหรือว่า ไอ พี โอ ต่อผู้ลงทุน ตามที่สำนักงานกลต.กำหนดจำนวน สองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น หุ้นนะคะ ราคาเสนอขายหุ้นละ แปดบาทห้าสิบสตางค์ และเตรียมเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ต่อไปในอนาคตค่ะ
เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะครับ ช่วงหน้ามาคุยอีกหนึ่งโครงการดีๆที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเดินหน้า ก็คือ Happy Money นั่นเองนะครับ จะเป็นยังไงขยายผลต่อยังไง เดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันเรื่องนี้ครับ
หกสิบสาม ปี การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
บลจ.วันแนะนำกองทุนวันอัลตร้ากองทุนรวมที่ดูแลมากกว่าการลงทุน บริษัท Global Green Chemical จำกัดมหาชน
คุณผู้ชมครับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเดินหน้าโครงการ Happy Money สร้างพี่เลี้ยงการเงินนะครับโดยมีการจัดฝึกอบรมให้ความรู้กับบุคลากรขององค์กรต่างๆเพื่อที่จะทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงนะครับในการช่วยให้คำแนะนำคนที่มีปัญหาทางการเงินในองค์กรของตัวเองนะฮะถ้ามีการปลดล็อกปัญหาเรื่องของการเงินได้นะครับแน่นอนจะนำมาซึ่งความสุขแล้วก็ส่งผลให้เกิดความสุขโดยภาพรวมขององค์กรด้วยครับติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยจัดโครงการ Happy Money สร้างพี่เลี้ยงการเงินต่อเนื่อง โดยเปิดให้องค์กรต่างๆ ส่งบุคลากรเข้าฝึกอบรมความรู้ทางการเงิน เพื่อทำหน้าที่ให้คำแนะนำแก่เพื่อนร่วมองค์กร คุณพนวดีและดาวันณอยุธยา ผู้ช่วยผู้จัดการหัวหน้ากลุ่มงานพัฒนาความรู้ตลาดทุน ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยกล่าวว่า การฝึกอบรมเป็นรูปแบบ e-learning จากนั้นจะฝึกปฏิบัติกับ Case Study แล้วจึงจะได้เป็นพี่เลี้ยงการเงินตัวจริงขององค์กรนั้นๆ ที่ช่วยเผยแพร่ความรู้ทางการเงินที่ถูกต้องต่อไป ตลาดหลักทรัพย์เห็นว่าความสามารถในการวางแผนและจัดการปัญหาการเงินนำมาซึ่งความสุขในชีวิต เมื่อบุคลากรมีความสุขจะสร้างความสุขให้เกิดขึ้นในองค์กรด้วย
คนที่เป็นพี่เลี้ยงการเงินเนี่ยช่วยนะคะทำให้องค์กรเนี่ยมีการพูดคุยกันเรื่องการเงินมากขึ้นนะคะใส่ใจในเรื่องของอีกหนึ่งความสุขในเรื่องของความสุขในองค์กรนะคะก็ก็คือความสุขในด้านการเงินนะคะทำให้องค์กรเนี่ยเหมือนกับว่าดูแลพนักงานได้ดียิ่งขึ้นนะคะซึ่งการดูแลพนักงานได้ดียิ่งขึ้นเนี่ยก็เหมือนกับทำให้องค์กรมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยนะคะ
ให้ข้อมูลทางด้านการเงินที่แท้จริงกับเราเพราะว่า
ดร. รุ้งลาวัลย์สกุลมาลัยทอง อาจารย์มหาวิทยาลัยกรุงเทพกล่าวว่า
ถ้าเขารับรู้ถึงความปรารถนาดีของเราอะนะคะเพราะว่า
จากการเข้าร่วมโครงการ Happy Money
ถ้าเขาให้ข้อมูลกับเราแล้วนะคะแล้วเขาเปิดใจ
ทำให้สามารถวางแผนการเงินของตัวเองและครอบครัวได้
เขาก็จะ รับฟังแล้วก็ยินดีที่จะให้เราเข้าไป
ทั้งยังเพิ่มพูนทักษะเกี่ยวกับเทคนิคการเป็นพี่เลี้ยง สามารถได้คำแนะนำทางการเงินแก่ผู้อื่นได้อย่างถูกต้อง
ซึ่งสิ่งที่ท้าทายนะคะก็คงจะเป็นในเรื่องของการพูดคุยนะคะการเปิดใจกับผู้ที่เขารับคำแนะนำว่าเราจะทำอย่างไรนะคะให้เขารู้สึกเชื่อใจเราให้เขาอยากที่จะให้ข้อมูลทางด้านการเงินที่แท้จริงกับเราเพราะว่าให้เขารับรู้ถึงความปรารถนาดีของเรานะคะเพราะว่าถ้าเขาให้ข้อมูลตรงนี้แล้วนะคะถ้าเขาเปิดใจเขาก็จะรับฟังแล้วก็ยินดีที่จะให้เราเข้าไปแนะนำเขาค่ะ
คุณบุญยวีสุริประเสริฐ บริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชนกล่าวว่า บริษัทต้องการสร้างพี่เลี้ยงการเงิน เพื่อให้ทำหน้าที่ถ่ายทอดความรู้การวางแผนการเงินแก่พนักงาน จึงให้เข้าร่วมโครงการ Happy Money ของตลาดหลักทรัพย์ เมื่อได้นำความรู้เกี่ยวกับการวางแผนใช้จ่าย บริหารหนี้สิน และวางแผนการออมไปให้คำแนะนำแก่ผู้อื่นแล้วพบว่าสามารถช่วยได้จริง
ก็อย่างที่บอกนะคะว่าทุกครั้งที่เราคุยกับผู้รับคำแนะนำอะแล้ว แล้วอย่างอย่างครั้งสุดท้ายเนี่ยค่ะเราเราสรุปกันว่า เขารู้สึกว่าเขาได้อะไรจากโครงการเขาบอกว่าเขาเห็นภาพชัดเขารู้สึกว่าเขาเห็นอนาคตเห็นปลายทางเราก็เหมือนเราก็ยิ้มไปกับเขาเนาะเรารู้สึกว่าอย่างน้อยเราเป็นส่วนหนึ่งอะ ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเป้าหมายของเขาหรือปัญหาทางการเงินของเขาอะมัน มันเห็นปลายอุโมงค์อะ
องค์กรที่สนใจสร้างพี่เลี้ยงการเงิน ติดต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เพื่อร่วมสร้างเมล็ดพันธุ์ที่จะช่วยขยายผลความรู้ทางการเงินที่ถูกต้องออกไปอย่างกว้างขวางขึ้น เพราะการวางแผนการเงินที่ดีจะนำไปสู่ความมั่นคงทางการเงิน ซึ่งเป็นอีกปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดความสุขในชีวิต มณภาสิริสมบูรณ์สำนักข่าวไทย อสมท รายงานค่ะ
มาดูกรณีของสินมั่นคงกันหน่อยนะคะ หลังจากที่ศาลล้มละลายกลางมีมติให้ยกเลิกการทำแผนฟื้นฟูกิจการสำหรับบริษัทสินมั่นคงประกันภัยจำกัดมหาชนค่ะ ทางคุณอดิศรพิพัฒน์วรวงศ์ผู้ช่วยเลขาธิการสายกฎหมายและคดีสำนักงานคปภ.เปิดเผยนะคะว่าบอร์ดคปภ.มีมติใช้อำนาจตามมาตรา ห้าสิบสอง วรรคหนึ่งแห่งพรบประกันวินาศภัยพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ออกคำสั่งให้สินมั่นคงหยุดรับประกันภัยชั่วคราวและให้เจ้าหน้าที่คปภ.เข้าไปควบคุมกิจการและทรัพย์สินของสินมั่นคง คุมรายจ่ายสินทรัพย์ และให้ใช้จ่ายเฉพาะรายการที่จำเป็น ส่วนประชาชนที่ซื้อประกันไว้แล้วจะยังคงได้รับความคุ้มครองตามสัญญาที่กำหนดทุกประการ และสามารถเข้าไปเคลมกับบริษัทได้ตามปกตินะคะ ลูกค้าประกันภัยรถยนต์ถ้าเกิดเหตุก็เรียกเจ้าหน้าที่ประกันมาทำเคลมได้ตามปกติติดต่อเจ้าหน้าที่บริษัทได้เลยค่ะอู่รถยนต์สามารถยื่นเรื่องขอเบิกค่าซ่อมได้เหมือนเดิม แต่ว่าต้องผ่านการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่คปภ.ซึ่งปัญหาของสินมั่นคงเนี่ยต้องเริ่มนะคะ ย้อนไปจุดเริ่มจากประกันโควิดเจอจ่ายจบที่ตอนนั้นยอดเคลมเกือบ สามหมื่น ล้านบาท ทำให้เกิดปัญหาสภาพคล่องทางการเงิน แล้วก็ใช้วิธีการยื่นต่อศาลล้มละลาย เพื่อขอฟื้นฟูกิจการ แล้วก็มีรายงานข่าวด้วยนะคะว่าบริษัทเออร์โก้ประกันภัยได้ยื่นเสนอที่จะรับทีมงานส่วนใหญ่ของสินมั่นคงมาร่วมงานกับเออร์โก้ด้วยคือก่อนหน้านี้วันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา หลังจากทราบผลจากศาลล้มละลายกลาง สินมั่นคงประกันภัยได้โอนจ่ายเงินชดเชยตามกฎหมายแรงงานให้กับพนักงานที่มีอยู่กว่า หนึ่งพัน คนทั่วประเทศ ประมาณ สิบ เดือนถึง สิบสี่ เดือน แล้ววันนี้ก็แจ้งให้พนักงานมาทำงานตามปกติค่ะ โดยจ้างเป็นค่าจ้างรายวัน ซึ่งพนักงานก็จะทำหน้าที่รับแจ้งเคลมแล้วก็ดูแลลูกค้าปกตินะคะ
ครับ คุณผู้ชมครับแจ้งข่าวหน่อยครับช่วงปีใหม่หลายคนเนี่ยจะเริ่มหยุดนะฮะแล้วก็ปิดบ้านเดินทางไปท่องเที่ยวโดยเฉพาะปีนี้นะครับช่วงปีใหม่ที่เราหยุดยาวกันสี่วันในส่วนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ พี อี เอ นะครับมีความปลอดภัยมีคำแนะนำเรื่องของความปลอดภัยต่างๆให้เราได้ปฏิบัติตัวกันเยอะขึ้นนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของการปิดสวิตช์ไฟนะครับหรือสะพานไฟก่อนที่จะออกจากบ้านแนะนำให้ถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่ได้ใช้งานครับปิดเตาแก๊สให้เรียบร้อยตรวจสอบประตูหน้าต่างอย่าลืมล็อกทุกจุดของบ้านให้เรียบร้อยอย่างไรก็ตามครับถ้าคุณผู้ชมมีต้องการคำแนะนำในเรื่องของการดูแลการรักษาเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าไปเจอเห็นระบบจำหน่ายของทาง พี อี เอ ชำรุดเสียหายหรืออยู่ในสภาพที่ไม่ปลอดภัยอย่าเข้าใกล้นะครับ แนะว่าให้แจ้งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่อยู่ในพื้นที่ของท่านหรือว่าโทร หนึ่งหนึ่งสองเก้า พี อี เอ Contact Center ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ส่วนเรื่องของราคาน้ำมันนะฮะทาง โอ อาร์ ก็เตรียมความพร้อมนะครับสำรองน้ำมันนะฮะที่ปั๊ม พี ที ที Station แล้วก็คลังน้ำมันทั่วประเทศให้มีความเพียงพอนะครับแล้วก็จะไม่ปรับราคาน้ำมันเป็นเวลา สิบ วันไม่ปรับขึ้นนะฮะไม่ปรับขึ้นน้ำมันเป็นเวลา สิบ วันระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึง สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงแม้ว่าราคาตลาดโลกจะปรับตัวสูงขึ้นแต่ถ้ากรณีราคาตลาดโลกปรับตัวลงอันนี้ทาง
ค่ะ
โอ อาร์ นะฮะก็พร้อมที่จะปรับราคาน้ำมันลงด้วยนะฮะ
ล็อกราคาให้ช่วงปีใหม่นะ ไปเที่ยวกันได้อย่างสบายใจนะคะ
อ่า
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับนาทีลงทุนพรุ่งนี้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ